สวัสดีชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัว incense หรือว่าน้ำหอมนะฮะ ด้วยด้วยตัว incense เนี่ยมันมีเวลาจำกัด สามสิบ นาทีใช่ไหมฮะ เราจะทำยังไงอยากให้มันระยะเวลามันนานขึ้นนานขึ้น เราจะได้ใช้ได้นานๆขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ตอนแรกครับเข้าไปที่เกมกันครับโปเกมอนโก โหลดนานนิดนึงนะ พอดีเน็ตบ้ง มาเข้ามาแล้วครับ เติบ เข้าไปดูครับที่น้ำหอมของเราหรือ incense ของเรา ใช้มันครับ โยนเข้าไป ฮะเวลาก็จะขึ้นนะฮะ ตอนนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า วินาที ห้าสิบกว่าวินาที นี่เราออกครับ ปึ๊บ เข้าไปที่ setting setting เราก็เข้านี่ general หรือว่าทั่วไปนะฮะ เราก็ไปดูที่ date and time เวลา เอานี่ครับผม setting automatic เนี่ยเอาออก ตอนนี้ สิบสี่จุดสามสอง เลื่อนไป สัก ยี่สิบ อ่ะ สิบสี่จุดสองศูนย์ เรากลับไปที่หน้าเดิมครับ หน้าเกมครับ เห็นไหมครับ สี่สิบสอง นาที อ่า เราก็เล่นไปเลยครับ อยากจะจับอะไรก็จับไปใน สี่สิบสอง นาทีนี้ถ้าคิดว่าเวลามันลดลงมาอีก เราก็ทำวิธีเดิมอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ ย้ำๆไปเรื่อยๆนะฮะ ขอแนะนำอย่าเอาแค่พอประมาณนะฮะ อย่าเอาไปมากเกิน อย่าเอาน้อยเกินก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ลองดูนะฮะ โอเคครับผม และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากในวันนี้นะฮะสำหรับครั้งหน้าเราจะเอาทริคอะไรยังไงมาฝากอีก เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะฮะ กับช่อง YesSo Channel ครับสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอในทริคหน้า บ๊ายบาย